สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้พ่อคำเพชรพาพี่น้องลงมาโตลมหนาวอยู่ตะฝั่งโขงพี่น้อง ลงมาเบิ่งเรือน้ำ โปดลมพี่น้องเอ้ยพ่อคำเพชรก็บ่เคยเนาะ ลมแห้งอีหลีเด้ย่างจนสิเซพี่น้องเด้ โอ้ยพี่น้อง ลมแห้งหลาย แต่ว่าคันสิลงไปเบิ่งเรือนะพี่น้องไปย้ายเรือไปเบิ่งเรือจะเป็นกับต้องลงมา ลมพัดลงฟัง แห้งหลาย พี่น้อง ผมเห็นแต่เบิ่งบรรยากาศเนาะ หนาวแห้งครับ เออ เออ จับกล่องจับโทรศัพท์ก็แทบสิบ่อยู่มือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลมแห้งจะฟังโค้งแห้งในเลย อยู่ริมโขง โอ้พอดีจะพารอเบิ่งพ่อใหญ่หัว เก็บข้าวโพดพี่น้อง เพิ่นหารอเก็บข้าวโพดไปต้มบ่ ไปไปไปพี่น้อง โอ้ ข้าวโพดผักใหญ่เนาะข้าวโพดเจ้าเนาะ โอ้พ่อใหญ่นะว่าหารอเก็บข้าวโพดมีแต่ผักใหญ่ๆ อุ้ย สิได้ต้มข้าวโพดกินแล้วซั่นมื้อนี้ มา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  ไสล่ะมันแก่อยู่ไสล่ะนี่ คือบ่เห็น น้อยๆก็แก่ได้นี่เนาะ เอาเดี๋ยวเบิดนี่นี่นี่น้อยๆนี่ต้มแซ่บเบิดล่ะพี่น้องแต่มันก็แก่ ใครกว่าบ่อันเนาะ แต่มันเป็นข้าวโพด เบิดแล้วเด้นี่ ฮะ เก็บข้าวโพดไปไปต้มต้มโตลมหนาว โอ้ย เอาท่านแก่ใส่ละพ่อใหญ่สอนหั่น
แม่ว่ามันเก็บดีได้หรอ ไอ้จะเก็บใส่อีกเนาะบ่
จังว่า ทักไต่เพิ่นบ่จัก พี่พี่น้อง มันล่มธรรมดาเด้อนี่เด้อ มาซอมังเรือละเรือก็ยังอยู่นอกอยู่ดอกพี่น้องเพราะมันมีต้นถิ่มต้นไว้ทั้งนอกแน่ทั้งตะฝั่งแน่เนาะ มันก็บ่เข้าถึงฝั่งลมพัดมันก็บ่ บ่บ่กระแทกกับฝั่งไว้ง่ายซะพี่น้องย่านเรือแตกบ่หยังดอก ที่น้ำโขงไปคลื่นขาวกระสากกระสากเลยพุ่นพี่น้องเอ้ยหนาวหลาย พี่น้องสังเกตต้นไม้ดิ ลมแห้งลมคอยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอา โอ้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ปลายไม้ ทั้งลมทั้งเย็นล่ะวะ อากาศ หารอเก็บข้าวโพดนำพ่อใหญ่หัวก่อนไปต้มพี่น้อง ต้มสู่กันกิน ไสคือเสียงพ่อใหญ่สอนบ่ ฮะ ฟักบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเพราะว่ามัน พ่อใหญ่ลูกพี่หัวก็บ่ได้ดูแลมันปานใดก็มีแต่ว่า กินธรรมชาตินั่นแหละเนาะน้อยก็เก็บไปต้มได้มันแก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วแก่แล้ว ลมแห้งหลายมัน เฮ้ยต้นน้อยๆจังซี่ก็เอาได้นี่ได้แก่คือกันได้นี่มีใน อ่ะเห็นเนาะเนาะ มีในได้ พอจะสอนนะพี่เด้อพอจะสอน มาพี่มาพี่ถ้าพุ่นเก็บแล้วถ้าพุ่นหัน มาพี่เด้อมาพี่เด้อ พอจะสอนบ่ห่วง คือเสียงป่าลงมาลงไปหันบ่
ที่ต้มกินแซ่บๆโตลมหนาวนี่
เออต้มโตลมหนาวเอาลูกพี่ เบิดใหญ่ละล่ะเบิ่งล่ะ เก็บกระโพดไปต้ม <coughs> นั่งพิงไฟโตลมหนาวตัว <laughs> เขาว่ามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ซ้ำนี่มื้ออื่นนั่นสินักว่าซั่นลมหั่น ว่าซั่นแหละเขาว่า หอยทะเนี่ยนี่มันก็แล้วแล้วว่าลมอยู่ถึงที่มันก็บุกพีกันจนหักเฮ้ย ข่อยละอุกว่าลมมันเกี่ยวลาย ขึ้นแล้วบ่ ถ้าพุ่นเด้ เมื่อแล้วพี่น้องพอต้มแล้วว่าซั่น เอ้ยพอความเปลี่ยนสิย่าง ขึ้นเมื่อคือกันแล้วพี่น้อง ลงไปโค้งก็สิ ลงไปได้อยู่แต่ว่ามันหักลมแห้งหลายเรือก็ยังอยู่ทั้งนอกอยู่ดอก โอ้ยบรรยากาศบ้านพ่อคำเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ลมแห้งหลายเนาะเบิ่งต้นไม้ เออ ข้าวโพดก็เหลือ โอ้ยข้อยก็รอเจ้ามาเก็บอันอันมันบ่แม่นที่ซั่น จะมาตัดลำที่ซั่นน่ะ มาเอาหญ้าให้งัวนำ โอ้ย โอ้แม่นอยู่ดอกบ่เถียงดอกเว้ย พ่อจะสอนบ่ได้มาเก็บลำน้ำหมูเด้อพี่น้องโอ้บ่ได้มาเก็บ ฟักข้าวโพดได้มาเก็บแล้วเอาลำมันที่เพิ่นน่ะไปให้งัวโอ้ พ่อจะสอนบ่ห่วง เออนะงัวกินดีอยู่ดอก เอาเก็บเอา ตัดเอาแหม วิถีชีวิตของคนหิมโขงพี่น้องเอ้ย ถึงสิลมแห้งบ่ได้ก็ลงมาโขงคือเก่า พวกหาปลาก็ค่ำมาตื่นมาก็ลงมาคือเก่าลมแห้งเย็นแห้งก็ได้ เป็นอยู่จังซี่คู่มื้อนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮาชาวประมงชาวคนหิมโขงแคมโขงเนาะ อากาศก็เย็น ลมก็ลม เป็นจั่งซี้คูปีแล้ววะพี่น้องพ่อคำเพชรก็ บ่ได้ว่าดอกแต่ว่ามันก็เป็นแนวนี้คูปีแต่ว่ามันสิหนาวแรงหนาวก้อยส่ำ ธรรมชาติเนาะ ปีนี้ก็จักลมแรงว่าลมแรงบ่แม่นปีกายนี่ก็แรงคือกัน <laughs>
โอ้โห
แรงคือกันล่ะปีใดก็ได้
ได้
อ่าเอาเบิดว่าซั่นคือบ่เอาเกี่ยวมาเกี่ยวลูกพี่คือเอาผ้า
โอ้ยมีได้ที่แล้ว
ซับเอา ฮะ
ก็ได้ที่
เดี๋ยวที่จะดอกไปพอได้พอได้อุ่นท้องมันเนาะ
กิน
โอ้ยแห้ง
หมดไปน้ำ
งัวจักโตละหั่น
สี่
สี่โตได้ผู้ละกำผู้ละคำก็เอาเนาะ
เอาไปครับ
สนใจมันดอก มาเบิ่งเรือก็บ่ได้ลงไปไกลเรือพี่น้องอาศัยว่ามันยังลอยแนมเบิ่งมันลอยอยู่ทางนอกอยู่ก็เลยบ่บ่ลงไป บ่เป็นหยัง นี่พ่อใหญ่สอนพันเอาหญ้า <laughs> ให้งัวเพิ่น ไปไปพ่อใหญ่พอแล้วพอแล้วไป พอแล้วพอแล้วมันหนาวมันสิล่มมาได้คนนี่หั่น
ไปไปไป
เย็นนี่ฮ้อย ไปพี่น้องขึ้นเทิงบ้านนี้ ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อลมเสียงลมได้พี่น้องเอ้ย เสียงลมได้พัดอ๋อบ่แม่นธรรมดาได้ลมมันแห้งหลาย เฮ้ย อยู่แต่ฝั่งโขงเนาะ อันเนี้ยล่ะคือว่าล่ะ เบิ่งสภาพ เถียงหม่องพัก โอ้พ่อใหญ่วันมาเสริมแล้วบัดนี้ มาเสริมตอกมามัด เออเนาะ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
โอ้ยมาป่า
มัดผ้ามันล่มพัดปลิวหนีบ่เลยมัดไว้บ่
ก็พักก็
โอ้ยเนาะ ลมแห้งหลาย
บนมันแห้ง
มัดไว้พ่อใหญ่มัดไว้ เบิ่งแล้ว หกเป็นหกเลยพันโลงเจ้าบ่ทำความสะอาดนี่พี่น้อง ข้าวโพดมีแต่ฝักบ่ใหญ่เป็นใดดอก แต่ว่าก็แก่แล้วครับแก่แล้ว แก่แล้ว ลูกพี่หัวกำลังดังไฟเอาดังข้างหม้อที่ต้ม ต้มข้าวโพดนั่นตัวนี่ อากาศหนาวก็หนาว อ้าวพ่อใหญ่โลดไปใส่ละบัดนี้
จังหวะ
พี่น้อง ดังไฟต้มข้าวโพดเด้อนี่เด้อข้างหม้อต้มข้าวโพดเด้อ ครับผม